โอเคก็สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับจะเป็นคลิป มาคำนวณนะครับหลักร้อยนะครับ หลักร้อยนะครับ3ตัวบนนะครับใช้ด้วยกันทั้งหมด2สูตรนะครับ2สูตรหลักร้อยนะครับ ก็สูตรนี้เป็นสูตรหลักร้อยเพราะฉะนั้นก็ให้โฟกัสมาที่หลักร้อยนะครับ ก็มาเริ่มจาก สูตรที่1นะครับ ว่าใช้ตำแหน่งไหนกันบ้างนะครับ ครับ อันนี้คือตำแหน่งที่ใช้มาบวกกันนะครับก็จะได้ตามนี้นะครับสูตรที่1บวกเลขออกมานะครับได้เท่ากับ31ก็คือ1นะครับ บวกไป1เป็น2ได้ตัวเลขออกมา1 2สูตรที่1นะครับ1 2นะครับ ต่อมาสูตรที่2นะครับ อันนี้สูตรที่2นะครับ 7บวก9บวก9นะครับ บวกตัวเลขออกมาได้เท่ากับ 25นะครับ ก็คือ5นะครับ บวกไป2บวกไป1บวกไป1ได้ออกมานะครับ5 7 8 9นะครับตัวเลข ที่2 5 7 8 9ตรงนี้นะครับ โอเคต่อมาก็ เอามาตัวเลขทั้งสองสูตรนะครับมาดึงเด่นนะครับ เริ่มจากงวดแรกเลยนะครับ ชน7ชน8ชน5ผลออก นะครับ812ชนเด่นได้25ผลออก202ชนเด่นได้3กับ4ผลออก4 4 6ชนเด่นได้9กับ3ครับ ผลออก9 5 1ต่อมาชนเด่นได้8กับ9ผลออก990ชนเด่นได้0 1 8ผลออก0 9 7ต่อมาชนเด่นได้เลข7ตัวเดียวผลออก7 5 7ต่อมาชนเด่นได้4กับ5ผลออก4ผลออก5 4 4 ต่อมาชนเด่นได้ 907 907 ผลออก 979 นะ ทีนี้ก็มาถึงงวด ล่าสุดนะครับ ก็เมื่อสักครู่คำนวณได้ ตามนี้นะครับ ทั้งสองสูตร ได้ตามนี้นะครับ โอเค ก็เหมือนเดิมนะครับเอาทั้งสองสูตรมาดึงเด่นกัน ก็จะชนกันที่เลข 5 กับเลข 9 นะครับ 5 กับเลข 9 นะครับ หลักร้อยในวันนี้ชนกัน ที่เหลือไม่ชนก็ ตัดทิ้งไป นะครับ จะเหลือ2ตัว 5 กับ 9โอเค ทีนี้หลักร้อยก็รู้แล้วนะครับ หลักร้อยได้ 5 กับ 9 ก็จะสรุปได้เลยนะครับว่าเลข 3 ตัวบนนะครับ สรุปก็จะได้ตามนี้ครับ เลข 3 ตัวบนนะครับ เมื่อสักครู่คำนวณได้ 5 กับ 9 นะครับ หลักร้อย นะครับ ก็ 2 ตัวบน ก็รู้อยู่แล้วนะครับ ก็สรุปไปให้แล้วนะครับ ก็มาจับคู่กันก็จะได้ ชุดเน้นนะครับ ทั้งหมด 8 ชุดนะครับ ทั้งหมด 8 ชุดนะครับ ชุดเน้นนะครับ ก็ เป็นยังไงบ้างครับ ตัวเลขที่คำนวณออกมานะครับ ก็ ชอบกันไหมนะครับ ถ้าชอบก็ลอง ดูนะครับ ลองนำไปพิจารณากันดูนะครับ ส่วนตัวนะครับ จากการคำนวณมาที่ชอบก็จะมีเลข นี้นะครับที่ชอบ 509 905 506 904 แล้วก็ เลข 906 นะครับ อันนี้คือ ชอบส่วนตัวนะครับ ก็จะมีทั้งหมด 5 ชุดนะครับ แต่ตามสูตรก็ให้เน้นไปทุกชุดนะครับ อันนี้เฉพาะที่ผมชอบส่วนตัวนะ ไอ้ที่มาร์กไว้ให้นะครับ โอเคนะครับ ก็ถ้าชอบชุดไหนก็ลองอย่าลืมกลับไว้ด้วยนะครับ กับ ชุดเน้นนะครับ ถ้าชอบ ถ้ากลับเนี่ย ยกตัวอย่างเช่น ชอบเลข นี่แล้วกัน 509 509 ใช่ไหม ถ้ากลับมันก็จะเป็น 6 กลับ 6 กลับนะ ก็คงไม่ต้องบอกนะครับว่า 6 กลับมันคืออะไรนะครับ ก็ แนะนำให้กลับไว้ด้วยนะครับ ถ้าชอบนะ โอเคนะครับ ก็สรุปเลยครับ 3 ตัวบนเอาตามนี้เลยนะครับ โอเค ก็มาดูหน้านี้แล้วกันนะครับ จะได้ดูง่ายๆครับ ผมก็ ทำไว้เรียบร้อยนะครับ สรุป 2 ตัวบนและ 3 ตัวบนครับ อันนี้คือ 2 ตัวบน นี่คือ 3 ตัวบน นะครับ จะได้ดูกันง่ายๆนะครับ โอเค ก็จะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เลข แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ โอเคครับ ก็ ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ข้อมูลนะครับที่นำมาเสนอ และนำมาฝากก็จะมีเพียงประมาณเท่านี้นะครับ ก็ คลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ